คุณพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะเปิดเผยเมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ยนะเบื้องต้นวันที่ 27 มกราคมนี้รัฐบาลจะดำเนินการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 สำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและได้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว โดยช่องทางการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ค่ะที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของกลุ่มเป้าหมายซึ่งกรณีที่จ่ายเงินไม่สำเร็จในครั้งแรกก็จะมีการจ่ายซ้ำหรือว่า retry ให้แก่กลุ่มเป้าหมายอีก 3 ครั้งเมื่อพ้นกำหนดการ retry ครั้งที่ 3 แล้วค่ะรัฐจะยุติการจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายในโครงการเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้าก็ตั้งแต่ครั้งแรกเดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ว่าต้องไปดูเรื่องพร้อมเพย์ผูกไว้ดีหรือยังนะส่วนวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท
ต้องทำยังไงบ้างน้องโอ๊ต
เปิดแอปทางรัฐค่ะ
บอกให้ฟังหน่อยสิเผื่อว่าคุณผู้ฟังเขาเนี่ยเขาเปิดแอปรอเลยน้องโอ๊ต
เปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยจากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะค่ะระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนกรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง SMS หรือที่เราเรียกกันว่า OTP กรอกรหัส OTP ให้ถูกต้องค่ะจากนั้นกดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลระบบจะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของท่านอยู่ในขั้นตอนใดดอกจันตรงนี้ค่ะหากอยู่ในขั้นตอนที่ 3 คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์
อืม
หากอยู่ในขั้นตอนที่ 4 ท่านไม่ได้รับสิทธิ์
อ๋อ
หากอยู่ในขั้นตอนที่ 5 คือท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการดิจิทัลเติมเงิน 10,000 บาทแล้ว
อ๋อ
โครงการเติมเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 ค่ะก็คาดว่าจะใช้เงินหลายคนหวังไงเฟส 2 ยังไม่ได้โอนนะแต่เฟส 3 ถามแล้วนะก็จะใช้วงเงินที่เหลืออีก 1.4 แสนล้านบาทนี่แหละคาดว่าเฟส 3 จะเริ่มช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนปี 68 หลังจากทดสอบระบบดิจิทัลวอลเล็ตเสร็จสมบูรณ์แล้วส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ก็คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนได้เร็วๆนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้พอมีข่าวว่าจะโอน 27 คนรู้จักหลายคนก็เข้าไปเช็คในแอปทางรัฐอ่ะเขาบอกว่าส่วนใหญ่เจอกันว่าอยู่ในขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบสิทธิ์กันเยอะเลย
ก็ต้องรอกันนะครับก็อย่างที่น้องโอ๊ตบอกเนาะ
แต่ มีอัปเดตว่าให้เขาบอกว่าให้เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้เขาจะอัปเดตสิทธิ์อะประมาณ 20-21 มกราคม
ก็อีกประมาณสัก 2-3 ก็สัปดาห์หน้านะครับ
ให้เข้าไปอีกสักที ให้เอาใช่
เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับก็บอกว่าเฟสที่3เนี่ยจะเกิดขึ้นภายในปี68อย่างแน่นอนโดยกรมบัญชีกลางเนี่ยรอบนี้ จะไม่แจกเป็นเงินสดนะครับ ผ่านพร้อมเพย์เหมือนที่ผ่านมาก็จะแจกเป็นดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพราะว่าต้องใช้ AI แล้วก็เทคโนโลยีเครื่องมือเชื่อมต่อกับรัฐบาลแล้วก็เชื่อมต่อกับประชาชนสอดคล้องกับที่คุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยท่านก็บอกนะครับว่าตอนนี้เรื่องของตัวระบบเนี่ยได้ผู้ดำเนินการมาจัดทำระบบแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยชื่อบริษัทได้ส่วนความคืบหน้าเรื่องของระบบนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วถ้าเสร็จปั๊บจะมีการทดลองเนี่ยประมาณ1เดือนก็คาดว่า 3 เดือนน่าจะแล้วเสร็จนะครับก็คือภายในเดือนมีนาคม แล้วก็มั่นใจด้วยว่าเรื่องระบบเนี่ยจะไม่มีปัญหารองรับผู้ใช้งานได้มากกว่า 30 ล้านคนได้อย่างแน่นอน 27 มกราคมนี้รอลุ้นกันว่าท่านจะเป็นผู้โชคดีได้รับเงิน 10,000 บาทหรือไม่นะครับ